เป็ชะตารรแต่รุณพุดโดสิ่งเยอะ้อเกิดเสีทั้งเชียงไหวไปตลอดความคุณคุณโตคุณจะม้่ทั้งเชียงกระตายเพ่มพวกที่ใจภากังคนะทาอย่างงั้นคุณคุณต้อเกิดเสียทั้งเยงหงือหนี่ยงไฟหนี่ยนันเนีงดูนี่แหละทํางุญทั้งผู้ชนมุ่จเฉยมุ่งเฉยเกิดกินต่างชาิไปสยว่าไ่าทเดืองนำมู่ทักษา อาคาโตอระาโตสัมมาสัมปุทตาาโชาอาคาโตะอระาโตสัมมาสัมปุทตัชานาโะาอคาโตะอรหาโตสัมมาสัมปุทตะชาสาธุ ขาช้งางไม้นี่มีหน้าแพะปูเป็นเนื้อปกด้วยลูกกา้านอาเดโนอกนงานปีกาทั้งหลายมีเสื้อสากลมตะคุูมีจะใช้สัขขกว์ตาขององคนกลางใบนอนน้ำมาน้ำปัจจัยใช้ยาฆ่าคนละเล็กน้อย โไดงเกียร์บอม้อม้วนหนุ่มชหัวเพื่อ้างเขาอนดูหาของของอากาศบริหาของเน็ินของา